เสียงอะไรอ่ะ
ลูกค้าเข้า
น้องขอเมนูหน่อย
3 เมนู
น้องมีเมนูแนะนำไหม พูดอะไรอ่ะงั้นพี่เอาข้าวไข่เจียว
ลูกค้าเอาอะไรอ่ะ อ๋อข้าวไข่เจียว
น้องเก็บโต๊ะให้พี่ด้วย
2เก็บโต๊ะ
น้องเช็ดโต๊ะด้วย
ไอ้สองเช็ดโต๊ะเสร็จแล้วไปล้างจานด้วยลูกค้าคนแรกเปิดต่อมรับรสสักหน่อย เป็นไรปะครับ
ไม่เป็นไร
สัมมนาคุณจากทางร้านครับผม
ทางนี้
เปิดต่อมรับรสก่อนรับประทานอาหารครับผม ไข่เจียวรอสักครู่นะครับไอ้สองถ้าล้างจานเสร็จแล้วช่วยไอ้สามก่อไฟด้วยติดหรือยังอะไฟอะลูกค้ารอนานแล้วเนี่ย แม่รอบนี้ฟูดีแพ้ใหญ่กลับยากซะด้วยมาแล้วครับข้าวไข่เจียวมาแล้วครับข้าวไข่เจียวหอมๆของเราลูกค้าอยู่ทางไหนครับเนี่ยอยู่ทางไหนจ้าไข่เจียวหอมๆกับกรอบมาแล้วจ้า อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ทางนี้
อุ้ยเสียงแว่วๆจากทางนี้อยู่ทางนี้หรือเปล่านะค้าจ้าไข่เจียวเสร็จแล้วจ้า
โอ้ยมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
อยู่ทางไหนนะ อยู่ทางไหนเอ่ย
ข้าวปลาก็ไม่ได้กิน